ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กันยา บาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไทยมั่นคง ซึ่งจดทะเบียนแล้ว มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมชั้น 7 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2568 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาการปรับแก้ไขเปลี่ยนแปลงเอกสารท้ายข้อบังคับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไทยมั่นคง ซึ่งจดทะเบียนแล้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในประเด็นการกลับเข้ามาเป็นสมาชิกได้อีกครั้ง หลังจากการลาออกจากการเป็นสมาชิก รวมถึงการพิจารณาอัตราเงินสะสม ในส่วนของบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีตั้งแต่ร้อยละ 3 ถึงร้อยละ 15 ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความประสงค์ของบุคลากรผู้สมัครเป็นสมาชิกกองทุน